ก็ยังมีปัจจัยภายในที่ส่งผลให้พืชเจริญเติบโตมีใครรู้บ้างคะว่าปัจจัยภายในคือคืออะไร
ฮอร์โมน
เก่งมากค่ะ
ค่ะ ในวิชาคาบนี้นะคะ ครูขอให้นักเรียนเนี่ยตั้งใจเรียนนะคะ เพราะว่าท้ายท้ายคาบนะคะ เราก็จะมีใบงานให้นักเรียนทำนะคะ เป็นงานเก็บคะแนนระหว่างเรียนค่ะ โดยคะแนนเนี่ยครูก็จะให้ สิบ คะแนนนะคะ
ดิบหรือสุกคะอาจารย์
ค่ะแล้ววันนี้เราก็มาเข้าสู่บทเรียนในเรื่องของฮอร์โมนพืชกันเลยนะคะ โดยฮอร์โมนพืชนะโดยบทเรียนนี้นะคะ จะมีวัตถุประสงค์ก็เพื่อให้นักเรียนรู้จักเกี่ยวกับปัจจัยภายในที่ส่งผลต่อการเจริญเติบโตของพืช และสามารถอธิบายหน้าที่ของสารควบคุมการเจริญเติบโตของพืชได้ โดยฮอร์โมนพืชนะคะก็คือสารควบคุมการเจริญเติบโตของพืช ซึ่งเป็นสารที่พืชสร้างเพื่อควบคุมการเจริญเติบโตของพืช โดยฮอร์โมนพืชจะแบ่งเป็น ห้า ฮอร์โมนหลักๆนะคะ ฮอร์โมนตัวที่หนึ่งก็คือออกซิน สอง ฮอร์โมนไซโทไคนิน สาม จิบเบอเรลลิน สี่ เอทิลีน และ ห้า กรดแอบไซซิกค่ะ โดยฮอร์โมนตัวที่หนึ่งนะคะก็คือฮอร์โมนออกซิน จะมีตำแหน่งที่สร้างก็คือเนื้อเยื่อเจริญปลายยอด ใบอ่อน และ เอ็มบริโอ และมีหน้าที่ในการกระตุ้นการขยายตัวของเซลล์ การตอบสนองต่อแสงและแรงดึงดูดของโลก ยับยั้งการเจริญเติบโตของตาข้าง ชะลอการหลุดร่วงของใบ และพัฒนารังไข่เป็นผลโดยไม่ต้องปฏิสนธิค่ะ
ต่อมานะคะก็จะเป็นฮอร์โมนไซโทไคนินนะคะ ซึ่งฮอร์โมนไซโทไคนินน่ะก็จะมีตำแหน่งที่สร้างฮอร์โมนอยู่บริเวณเนื้อเยื่อเจริญปลายรากและผลอ่อนค่ะ หน้าที่ของเขานะคะก็จะมีหน้าที่กระตุ้นการแบ่งเซลล์ กระตุ้นการเกิดตาข้าง ชะลอการสลายตัวของคลอโรฟิลล์และกระตุ้นการเจริญของเอมบริโอ การพัฒนาของแกมีโทไฟต์ค่ะ ถัดมานะคะก็จะเป็นฮอร์โมนของเอ่อจิบเบอเรลลินค่ะ
ครูคะขออนุญาตค่ะ
เชิญค่ะ
ขออนุญาตเข้าห้องค่ะ
จิบเบอเรลลินนะคะ ตำแหน่งที่สร้างนะคะ ก็จะอยู่บริเวณเนื้อเยื่อเจริญเหนือข้อของพืชใบเลี้ยงเดี่ยวนะคะ เนื้อเยื่อเจริญปลายยอด ใบอ่อนและเมล็ดที่กำลังงอกค่ะ หน้าที่ของเขานะคะ ก็มีหน้าที่ในการกระตุ้นเซลล์แบ่งตัวและยืดยาวค่ะ กระตุ้นการงอกของเมล็ด กระตุ้นการออกดอกของพืชบางชนิด พัฒนารังไข่ไปเป็นผลโดยไม่ต้องปฏิสนธิค่ะ และกระตุ้นการยืดตัวของลำต้นในพืชต้นแคระค่ะ
ฮอร์โมนถัดมา ฮอร์โมนถัดมานะคะก็คือฮอร์โมนเอทิลีนค่ะ โดยจะมีตำแหน่งที่สร้างก็คือเนื้อเยื่อเจริญปลายยอด ใบอ่อนและ เอ็มบริโอ โดยมีหน้าที่ในการกระตุ้นการสุกของผลไม้ กระตุ้นการหลุดร่วงของใบ ดอก และผล และยังกระตุ้นการออกดอกของพืชบางชนิด
ต่อมานะคะก็จะเป็นกรดแอบไซซิกค่ะ ตำแหน่งที่สร้างนะคะก็คืออยู่บริเวณลำต้นและรากค่ะ ใบแก่และผลที่ยังดิบค่ะ หน้าที่ของเขานะคะก็จะมีการยับยั้งการเจริญของตา กระตุ้นการปิดปากใบในภาวะที่ขาดน้ำ กระตุ้นการหลุดร่วงของใบ ยับยั้งการงอกของเมล็ด และกระตุ้นให้เกิดการพักตัวของเมล็ดค่ะ ต่อมานะคะก็จะเป็นใบงานที่ครูได้แจ้งไปเมื่อต้นคาบนะคะ โดยครูจะให้นักเรียนทำภายใน ห้า นาทีนะคะ ซึ่งใบงานครูก็ได้ส่งไปในแชทกลุ่มแล้วใช่ไหมคะ นักเรียนเปิดแล้วก็เริ่มทำได้เลยค่ะ
อ่าอ่า
ขอให้นักเรียนตั้งใจทำนะคะ เพราะครูจะเก็บคะแนน สิบ คะแนนค่ะ
ออกไป
โดยให้นักเรียนอ่านใส่เครื่องหมายกาถูกลงกากบาทถูกลงในช่องของฮอร์โมนพืชที่เกี่ยวข้องกับหน้าที่
นักเรียนทำกันได้ไหมคะ โอเคค่ะ ตอนนี้เหลือเวลาในการทำแค่สองนาทีแล้วนะคะ
เสร็จแล้วค่ะ
มีนักเรียนคนไหนทำเสร็จแล้วบ้างคะ
แล้วค่ะ
โอเคค่ะ ใครยังไม่เสร็จบ้างคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาดูเฉลยกันนะคะ
อ่าส่วนเฉลยนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะเรียกชื่อให้นักเรียนแต่ละคนเฉลยในแต่ละข้อนะคะ ครูจะสุ่มชื่อนะคะ โดยข้อที่หนึ่งจะให้อ่านักเรียนปัทมาค่ะ
เออ หนูตอบออกซินค่ะ
การชักนำให้เกิดยอดในการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อพืชใช่ไหมคะ ออกซินใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ถูกไหมถูกไหม
อ่า
ยังไม่ถูกนะคะ
ผิดนะคะ
ตอบอะไรเหรอคะ
ตอบเอทิลีนหรือเปล่าคะ
อ่าคำตอบก็คือไซโทไคนินค่ะ
อ่า
ไม่เป็นไรนะคะไม่เป็นไรค่ะ
ขอบคุณ อ่าข้อที่สองนะคะ ต่อไปก็จะเป็น
การเร่งการเกิดรากในกิ่งตอนนะคะ ขอถามนักเรียนสุรพงษ์แล้วกันนะคะ ตอบอะไรคะ
ตอบ จิบเบอเรลลินครับ
อ่า
ยังไม่ถูกนะคะ
ยังไม่ถูกนะคะ
แอบไซติกไหมคะ
ไม่เป็นไรค่ะ
ไซโตไคนิน
ไซโตไคนินก็ยังไม่ถูก
ก็ยังไม่ถูกนะคะ
กรดแอบไซติก
ยังไม่ถูกค่ะ
อีทิลีน
จิบเบอริน
ยังไม่ถูกค่ะ
ออกซิน
ถูกต้องค่
ต้องค่ะ เก่งมากค่ะ
อา
ะ
เราตอบถูก
เก่งมาก
เก่งมากค่ะ ส่วนข้อที่สามนะคะก็คือการทำอ่ามีหน้าที่ทำให้ผลไม้สุกเร็วขึ้น
เอที
เอ เก่งมากค่ะ
เก่งมากค่ะ
ต่อมานะคะ ข้อที่สี่นะคะ ทำให้ต้นไม้เตี้ยแคระนะคะ ก็คือเป็นการยับยั้ง ตอบอะไรกันคะ
อะ
แอบไซติก
อะไมเลส
ยังไม่ถูกค่ะ
ยังไม่ถูกนะคะ มีใครตอบได้บ้างคะ
จิบเบอริน
เก่งมากเก่งมากค่ะจิบเบอเรลลินนะคะ
เก่งมากค่ะ
เก่งขนาดไหน
อ่ะ ในข้อที่ห้านะคะ ใช้ในการกำจัดวัชพืชค่ะ
แอปไซ
เบอเรลลิน
ซิ
อ่ะยังไม่ถูกนะคะ
ไซโท
ออกซิน
ถูกต้องค่ะ
ถูกต้องค่ะ
เก่งมาก
เฮ้ย ตายแล้ว
ครับ
กระตุ้นการไหลของน้ำยางพาราเป็นอะไร
เอทิลีน
เอทิลีน
ถูกต้องค่
เยี่ยมมากค่ะ
น้ำส้มค่ะ
ะ
น้ำส้มค่ะ หยอดน้ำส้ม
อ่ะในส่วนข้อที่เจ็ดนะคะ เป็นการยืดอายุการปักแจกันของไม้ตัดดอก เช่นกุหลาบ คาร์เนชั่น
แอปไซซิก
ออก
ไซโทไคนิน
ไซ
ไซโทไคนิน
ยังไม่ถูก
ออกซิน
จิบเบอเรลิน
ยังไม่ถูกค่ะ
ฟอร์มาลี
เอทิลีน
น
ถูกต้อง
เอ
ฟอร์ฟอร์มาลีน
ฟอร์มาลีน
ตอบอะไร
ต่อมานะคะ ก็จะเป็นการกระตุ้นให้ปากใบเนี่ยเปิดเพื่อลดการคายน้ำเพื่อพืชได้ขาดน้ำได้
แอปไซซิ น
เยี่ยมมากค่ะ
แอบซิซิกค่ะ
น้อยใจไม่มีนะคะแอปไซซิกน้อยใจแล้วมีอันเดียว
ข้อที่เก้านะคะ จะเป็นการกระตุ้นการเจริญเติบโตของ เอ็ม บริโอ ค่ะ
ออกซี
เอทิลีน
จิบเบอเรลลินค่ะ
ออกซิน
ถูกต้องค่ะคำตอบก็คือไซโทไคนินนะคะ
อ้าว
โอ้
ข้อสุดท้ายนะคะ
โอเคค่ะถูกต้อง
ก็เป็นการกระตุ้นการงอกของเมล็ด
จิบเบอเรลลิน
ไซซิก
ถูกต้องค่ะจิบเบอเรลลินนะคะ
ดูหมดเลย
โอเคค่ะเยี่ยมมากค่ะนักเรียน
เก่งมาก ฟอร์มาลีนค่ะ
แบคทีเรียคาวิตี้ค่ะ
แล้ววันนี้เราก็จบบทเรียนกันแค่นี้นะคะ แต่ว่าคุณครูจะมีภาระงานให้นักเรียนกลับไปทำที่บ้าน โดยจะให้นักเรียนสรุปเรื่องฮอร์โมนพืชเป็น mind map นะคะ โดยคุณครูจะให้เวลาในการทำหนึ่งสัปดาห์ค่ะ เอาให้นักเรียนนำมาส่งในคาบสัปดาห์หน้าค่ะ โดยใบงานนี้จะเป็นการเก็บคะแนนสิบคะแนนนะคะ
โอเคค่ะ
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
อ่าเป็นไงบ้าง ถามเด็กที่นั่งหลังสุดเลย เป็นไงบ้างนักเรียนที่งาน
พี่พานังอีกไหม ย้ายมานี่มา ตอนเฉลยตอนเพื่อนให้ทำรายงานสนุกดีค่ะอาจารย์ เอ้ยตอนครูตอนครูค่ะ
ใจคนไม่รักกัน ของอีนก ฮะ
เอาเร็วยังไงต่อ
ปัง
อ่าแถวหน้าแถวหน้าแถวหน้ายังไงต่อ
อาจารย์มองตอบเลยเดี๋ยวหน้าสุด
บ๊ายบายอย่าลืมขนมนะ
คราวนี้เด็กๆน่าจะเหนื่อยถามคุณครูดีกว่าเราอยากปรับอะไรตัวเอง
หนูอยากปรับการ
อืมดีแล้ว
การพูดอะค่ะเกี่ยวกับเนื้อหาเพราะว่าแบบอาจจะมีตะกุกตะกักแล้วก็เอ่อเนื้อหายังไม่แบบยังยังไม่ถึงขั้นดีพอค่ะ
ทำไมหนูไม่เดินเลยอ่ะอาจารย์ถามนิดนึง
เมื่อย
ไม่ไม่อันอันอันนี้ซีเรียสเนาะ
ตื่นเต้น
ทุกคนเวลาไปฝึกสอนอ่ะ คือถ้าอาจารย์ไปนิเทศหนูอ่ะ แล้วถ้าอาจารย์เห็นหนูแบบยืนแต่หน้าห้องอ่ะใช้คำอย่างนี้นะตั้งแต่ปีสามเป็นต้นไปอาจารย์จะให้หนูสอบสอนตก อาจารย์ขอแจ้งถ้าอาจารย์ยังอยู่ต่อนะอาจารย์บอกก่อนนะ
อ้าว
อ่า
อาจารย์จะไปไหน อาจารย์ห้ามไปนะคะ
อาจารย์ไปไหนอ่ะ
อาจารย์บอกก่อนคราวนี้เนี่ยเพราะว่าอะไรเพราะว่าเรารู้สึกไงกับแบบคุณครูยืนอยู่หน้าห้องแล้วแถวหลังอะดูวาฮิดาสิเขามีความตั้งใจมากเลยเนาะบริการก็อาจจะต้องเตรียมสอนแต่คือเขาก็ยังถ้าเป็นอาจารย์อาจารย์จะรู้สึกน้อยใจ หนูมีสองไมค์อาจารย์ request เข้าไปว่าเอาไมค์สายยาวหนูสามารถเดินได้ แล้วเนื้อหาหนูมันเป็นบรรยายถูกปะถ้าหนูไม่เดินอะเด็กเป็นไง
ไม่เข้าใจ
ลาบ
ไม่เข้าใจไม่เข้าใจไม่รู้แต่เด็กหลับแน่นอนแต่อาจารย์ชื่นชมว่าเหมือนกับหลุดไปแล้วกลับมาได้คือตอนที่เป็นกิจกรรมอะ จริงๆอะขั้นนั้นอะหนูเอามาเป็นกิจกรรมให้เด็กอะ ทำได้เลยแล้วเอามาเป็นขั้นหลักของการสอนได้เลยเพราะของหนูแผนมันก็เป็นบรรยายเหมือนเดิมถูกไหมเพราะฉะนั้นแต่กระแตเราเคยคุยกันแล้วปะเรื่องเนี้ย
ใช่ค่ะ
แล้วทำไม ห้า อี กลายมาเป็น สาม อี แล้วจนมาเป็นบรรยายอีกรอบนึง
อ่าตอนแรกอ่ะหนูจะทำเป็นกิจกรรมกลุ่มใช่ไหมคะแต่กลัวเวลามันไม่ทันก็เลยแบบไม่ได้ทำค่ะก็เลยตัดกิจกรรมออกไปแล้วก็กลับมาทำเป็นใบงานแทนค่ะ
อ่า อ๋อแต่เดี๋ยวตอนส่งแผนที่จะเอาคะแนนแผนอ่ะหนูต้องปรับให้อาจารย์เพราะไม่งั้น
เหมือนตอนแรกจะให้เด็กทำเป็น
ห้า อี ที่ หนูมาคุยกับอาจารย์ประมาณคนละแบบสามรอบอะมันจะไม่มีความหมายเลย อันอันอันนี้แจ้งทุกคนเนาะเพราะว่าสิ่งที่อาจารย์เห็นคือหนูเอา ห้า อี มาปรับเป็นค่านำค่าสองค่าสรุปเนาะคราวนี้กระแตอยากปรับอะไร
อ่าอยากปรับเรื่องการพูดค่ะ แล้วก็ในเรื่องของคอนเทนต์ยังไม่แม่นเท่าไหร่ค่ะ
คอนเทนต์หนูแม่นแล้วนะอาจารย์ว่าก็ระดับหนึ่งนะอ่ะคราวนี้อาจารย์สุ่มถามอ่านาฬิชา มีฮอร์โมนพืชอะไรบ้างจ๊ะ
มีไซโตไคนิน จิบเบอเรลลิน เอทิลีน กรดแอบไซซิกค่ะ
อ่าทีทัศน์จิบเบอริลินทำอะไรทีทัศน์
ทำให้ต้นไม้เตี้ยแคระค่ะมายับยั้ง
เอาใหม่สอนเองด้วยนะ
ทำอะไรล่ะ
เออนั่นน่ะสอนเองด้วยนะ
กระตุ้นการแตกตัวให้ยืด
กระตุ้นการการกระตุ้นกระตุ้นกระตุ้นการเติบโตของงอกการงอกเมล็ด
พกามาศฮอร์โมนอะไรอีกจ๊ะ
เอทิลีนค่ะ จะควบคุมการฟื้นของผลไม้ค่ะ
อ่าแล้วเมื่อกี้คุณครูกระแตมีการบ้านอะไรนะถามธีรพัฒน์ดีกว่าน่าจะเตรียมสอนอยู่หรือเปล่าไม่รู้ธีรพัฒน์คุณครูกระแตให้การบ้านอะไรลูกมันไม่มีในสไลด์ลูกการบ้านมันไม่มีในสไลด์
สรุปใบงาน สรุปใบงานฮอร์โมนพืชครับในรูปแบบแผน ไมนด์แมป
อ๋อมีเพื่อนดีเป็นสีแก่ปากนะลูกอ่ะคราวนี้กระแตอยากเพิ่มเติมอะไรไหม
ไม่ค่ะ
ไม่ค่ะไม่เลยเหรอโอเคเดี๋ยวหนูค่อยมาปรับเดี๋ยวเดี๋ยวมาหาอาจารย์แล้วเดี๋ยวเรามาคุยเรื่องปรับแผนนิดนึงโอเคขอบคุณค่ะอาจารย์ชื่นชมกิจกรรมนะว่าแบบทุกคนดูมีส่วนร่วมแล้วก็ได้ตื่นจากพะวงเดี๋ยวเตรียมตัวแป๊บนึงนะเดี๋ยวจะแป๊บนึงนะมานี่ทั้งสองคนเตรียมตัว